สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกันกับน้องเบสศรัญญาค่ะ วันนี้จะมาไลฟ์สดนะคะ ให้คุณผู้ชมดูเกี่ยวกับนี่สีเทียนปลอดสารพิษนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเขาจะมีด้วยกัน สิบสอง สี ยี่สิบสี่ สี สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด สีนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ซื้อมา
แล้วก็มี
ยี่สิบสี่ สี
แล้วก็มีรูปหมีด้วย
มีอะไรลูก ใช่ เขาจะมีปอกมาให้ไง
แล้วก็มีบอบรูปหมีด้วย
<laughs> ชอบ น้องเบสก็จะชอบมีปอกลูกหมี
แล้วก็มีบอรูปหมีด้วย
ค่ะ มีปอกลูกหมีเนาะ หน้ารูปหมีแบบนี้ นี้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดมาข้างในเนี่ย แบบ แบบนี้นะ เนี่ย สามารถหมุน หมุนแท่งแบบนี้ได้นะคะ นี่ แบบนี้
อย่าให้มันหมุนจะได้นะ
ได้ได้ได้ดูเพราะว่าหมุนเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะทำไม
ขาด
อืม เดี๋ยวมันจะหักค่ะ เห็นไหมคะ สีก็สวยด้วยแหมระบาย สีสดนะคะ นี่ เกลี่ยง่าย น้องเบสก็ระบาย อ่ะ น้องเบสระบายเอง อ่ะ ตรงนี้ยังไม่ระบายเลย นี่ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดูน้องเบสสี น้องเบสระบายให้เพื่อนๆดูสีสดมากเลย สีสดแล้วก็สวยด้วยสี อืม เบสได้เอามือบังดึงมา อ่า ไหนระบายให้เพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวแม่เอาเข้าใกล้ๆดู ดูนี่นี่เลย เห็นไหมคะ สีสดมาก เกลี่ยเนี่ย เนาะ ค่อยๆระบาย <laughs> ระบายเลยลูก ชุดเจ้าหญิง ชุดเจ้าหญิงใช่ไหมคะ เพื่อนๆดูชุดเจ้าหญิง <laughs> ให้เพื่อนๆดูชุดเจ้าหญิงหนูเหรออืมเขาจะมีผูกกันมาให้ด้วยเนาะ ผูกกันเกลี่ยสีเดี๋ยวแม่อาจจะใช้ผ้าเปียก ผ้าเปียก เอ่อ เช็ดตรงภูกันนะลูก ค่อยๆระบายนะคะ เนี่ยค่ะลูก หนูเอาพู่กันมาให้คุณแม่ พู่กันมาให้คุณแม่สิลูก นี่ เนี่ยระบายอย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็อาจจะใช้ผ้าเปียก นี้เราทาสีแดงไปแล้วเนาะ นี่ อ่ะ พู่กันระบาย เนี่ยพู่กันระบายสิคะ เกลี่ยเกลี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ย สี เห็นไหม เหมือนแบบ เหมือนเป็นสีน้ำด้วยเนาะ ค่อยๆระระวัง ระวังหนู ถ้าออกนอกเส้นมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ ต้องค่อยระบาย มาให้เพื่อนๆดู เหมือนเป็นสีน้ำไปด้วย สี สีก็เกลี่ยง่าย เป็นสีเทียนปลอดสารพิษนะคะ ตัวนี้เลย เพราะว่าจะมีปัญหาซื้อสีให้ลูกอะค่ะ อย่างสีเทียนนี่ซื้อมา สองสาม รอบแล้วนะคะ รอบแรกนี่ก็จะเป็นแบบสีแบบทั่วไปเนาะ ที่จะมีแค่ปอก มันหักง่ายนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูซื้อมา เนี่ย อย่างแบบเนี้ย แบบนี้ก็จะแบบมันหักง่ายอะนะคะ เวลา <laughs> ลูกระบายสีอยู่บนที่นอน แล้วก็ยังไง เดินเหยียบไม่ทันเห็นใช่ไหม ก็เลยหักง่ายเลย นี่ปัญหา ปัญหาของคุณแม่
ไม่ชอบสีอันนี้ชอบสีอันนี้
อ๋อเหรอ เพราะสีไหนไหนคุณแม่ลองดูซิต่างกันไหม นี่ อันนี้ระบายลื่นกว่าใช่ไหม อันนู้นระบายลื่นกว่า ปัญหาก็คือหักง่ายอันนี้นะคะ แต่พอทำเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ นี่ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทียนปลอดสารพิษนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบนี้เขาก็จะมีปลอกมีอะไรหุ้ม
ชอ บ
<laughs> นี่ก็ใช้ได้นานหน่อยนะ เพราะว่ามีปลอกหุ้มไม่หักง่าย <laughs> เหมือนแต่ก่อน โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆลูก
我ว่า
นี่ นี่ เปิดอย่างนี้เขาหมุน หมุนตรงนี้ได้นะคะ หมุนอย่างนี้ นี่ ยาวเลย สีแท่งยาว
อย่าให้มันยาวเกินไปนะ
ค่ะ ไม่ให้ยาวเกินไปหรอก เดี๋ยวมันหักใช่ไหม อืม มีปลอกให้ แล้วก็เวลาไประบายสีกับอะไรโต๊ะเนาะ แม่ก็เช็ดได้ ดีหน่อยตรงที่แบบถ้าไประบายโต๊ะแบบเนี้ยละเลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถอาจจะใช้ผ้าเปียกเช็ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ขอลองทดสอบก่อน ขอแม่ลองทดสอบก่อน ลองทดสอบแบบนี่ ขอลองทดสอบก่อนว่าออกไหม นี่ระบาย นี่ละเลง นี่ละเลงโต๊ะอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าแม่ไม่อยู่นี่ละเลงโต๊ะหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ต้องระบายกับกระดาษสีใช่ไหมคะ อืม อ่ะอย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่า ใช้ผ้าเปียก เห็นไหม ใช้ผ้าเปียกเช็ดก็ออกแล้ว ก็ดีตรงนี้แหละ พอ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 รู้ว่าพอรู้ว่าเช็ดได้ไม่ต้องไม่ต้องนี่หรอกลูก
ดูไป
เอาตรงกระดาษค่ะ <laughs> วาดอะไรครับระบายสีค่ะ
ออกได้เห็น
น้องระบายสี ฝึกระบายสี มันได้แม่ได้สีเทียนมาใหม่ สีเทียนปลอดสารพิษตัวนี้
ดูสวย
<laughs> ชอบเลย มีให้เลือก ยี่สิบสี่ สี ชอบเลยค่ะ ก็หาวิธีหาของเล่นหาอะไรให้นะคะ ให้ห่างหน้าจอ ไม่อยากให้เขาดูพวก iPad กับโทรศัพท์ โทรทัศน์ก็ห่างๆ หากิจกรรม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเบสศรัญญามากๆเลยค่ะ ค่อยๆระบายค่ะ เบส สีสดมากเลย อืม โอ้โห <laughs> ไม่ค่อยอะค่ะ อืม อุ๊ย หนูก็ระบายเกือบหมดหน้าแล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะ อันว่าเล่นแล้วก็ต้องเก็บ
เทป
ใช่ เก็บปอกนะคะลูก ใช่ใช่เก็บอย่างนั้นแหละ เราจะได้อยู่ได้นานเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ซื้อสีเทียนมาถ้าไม่เก็บเนี่ย มันกระจัดกระจายแล้วเวลาเราจะใช้เราหาไม่เจอใช่ไหมลูก อืม หาไม่เจอเวลาจะใช้หาไม่เจอเลยทีนี้ อันนี้พอได้เนี่ยได้มาต้องรู้จักเก็บนะคะ
ดูสิ
อ่า ให้เพื่อนๆดูสิคะ สวยไหมคะ <laughs> ตรงนี้ยังหัวใจยังไม่ระบายเลยอ่ะ หัวใจกับดอกไม้ค่ะลูก ยังไม่เสร็จเลย หัวใจตรงนี้ด้วย หัวใจกับดอกไม้ อ่า ระบายให้เสร็จ อืม อืม <laughs> ค่อยระบายค่ะ แล้วก็ฝึกเขียน ฝึกเขียนกอไก่ เนาะ กอไก่ก็พอได้แล้วเหลือต่อไปก็เป็นตัวขอไข่นะ เข้าใจไหมคะลูก ขอไข่ก็ค่อยๆเขียนนะ เดี๋ยวค่อยเขียนเนาะ ระบายสีก่อน นี่สีสดมากเลย อ่า ให้เพื่อนๆดู โต๊ะ พูดถึงโต๊ะ โต๊ะเนี่ยค่ะ โต๊ะเด็กก็ดีนะคะ โต๊ะที่น้องระบายสีเนี่ย มันเฉพาะแบบของเด็กเล็กเลยอะค่ะ จะมีช่องให้ใส่เป็นช่องๆอะนะคะ เนี่ยค่ะ ช่องให้ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆได้ โต๊ะที่นั่งอะนะคะ อันนี้ก็ดี คุณแม่ก็เคยรีวิวไปละ และตรงด้านโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีบาง บางรุ่นเขาก็จะเนี่ยแบบแบบนี้ก็จะมี เอ บี ซี มีกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เป็นโต๊ะเขียนกันบ้านเนาะ โต๊ะวาดรูประบายสี โต๊ะกินข้าวรวมหมดเลยทีเดียว <laughs> คุ้มเลยค่ะ ซื้อมาคุ้มเลยโต๊ะ ไม่แพงนะคะ อันนี้ตัวนี้ไม่ ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ ไม่แพง นี่โต๊ะนี้โต๊ะสำหรับเด็กเขียนวาดรูประบายสีกินข้าวก็ได้โต๊ะ มานั่งกินข้าวใช้โต๊ะนี้ก็ได้เนาะลูกเนาะ นั่งสบายอ่ะนั่งดี นั่งเหยียดขา อ่า นั่งเหยียดขาดีๆ นั่นแหละลูก โอเค นั่งสบายไหมคะ
สบาย
นั่งสบายนะ อืม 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 ได้แล้วรู้จักเก็บเก่งมากค่ะ เก็บให้เป็นระเบียบ เพราะว่าถ้าหนูระบายสีหนูทิ้งขว้างนะ แล้วมันก็จะหายไป หายหาเวลาจะใช้ก็ไม่เจอใช่ไหมคะ งั้นเวลาเล่นก็ต้องรู้จักเก็บนะลูก <laughs> ไหนรีวิวให้คุณแม่ดูที่รีวิวไงสีเทียนรีวิวยังไง ไหนรีวิวให้คุณแม่ดูสิทำยังไงคะ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ สีเทียนปลอดสารพิษ โอ้โห ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ชอบแบบนี้ใช่ไหม อืม อืมเล่นเสร็จแล้วรู้จักเก็บเก่งมากค่ะ อืม เอาสีอะไรดีคะ สีอะไรเป็นดอกสีเหลือง เป็นเกสรใช่ไหม ดอกไม้ อืม ค่อยๆระบายค่ะ เห็นไหมมันผสมสีกันกลายเป็นสีเขียวเลยลูก เห็นยัง นี่สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินน่ะ
อืม
กลายเป็นสี
เขียว
เขียวเห็นไหม เห็นไหม กลายเป็นสีเขียวเลยลูก เห็นยัง
เห็น
ใช่ สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียว อ่า ปิดปอกก่อนค่ะ อ่า อีกอันหนึ่งนี่ไงคะ สีแดง เอาสีอะไรคะ เอาสีอะไรแล้วแต่หนูนะ นี่สีแดง สีสีชมพู สีอะไรเปล่า สีแดงนะ สีแดงเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม <laughs> อะไร <laughs> อะไรแบบแบบแบบอะไรของหนูฮะ อะไร เห็นกล้องแล้วเป็น โอเค เดี๋ยวระบายสีเสร็จเนี่ย อ่ะ บอกอะไรพูดคุณผู้ชมคะ
แล้วก็กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะบ๊ายบาย
อืม และกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับช่องเบสศรัญญาค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs> อืม